เดี๋ยวเจ้านายทำตามเห็นไหมเห็นไหมทำตามเลยเห็นไหม
เราเล่นเราเล่น
หนูอย่าไปทำให้มันอย่างนั้น
อย่าว่าจะเอาไว้กินข้าวเอาไปไว้ในซิงค์เลย
ไม่คนละตัว
เอามาใส่หนูได้ยังไง
เออไม่ใช่เอาฝาไปครอบ
เอามาจากพี่ตัว
แล้วเจ้านายก็ทำตาม ชอบเลยทีเนี้ย
มันกินได้ไหม
เจ้านายชอบ
ไม่กิน
เสียง
ทำตาม
อ่ะ
ดังหมดแล้ว
ไม่ มันไม่กิน
มีอะไรบ้างนะ
เล่นหนูอะเอ้ยน่ารักจังเออให้หนูจับเออกลับบ้านเหรอ
กลับบ้านเหรอ
อืมมันไม่รู้ทางกลับมันขึ้นไม่ได้
อืม
อากูอ่ะ
มันเล่นเบาๆเลยลูกจับเบาๆเออนี่จับเบาๆน้องเงี้ยจับเบาๆเนี่ยให้ให้เขาขึ้นอย่างนี้ จะไปแกล้งเขาอีก
อย่าอย่าอย่า
น้องนายครับ เบาครับลูก
มัน
นี่เห็นไหมเห็นพี่วาเล่นไหมพี่วาเขาไม่จับแรงเลยเห็นไหม
จับตรงนี้สิ
เออวางตรงนี้เออ
เฮ้ยทำไมถึงเจ้านายไม่ได้แบบนี้
เร็วๆดิเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอา
ขอให้น้องถือดิ เจ้านายแบมือมา เจ้านายทำมืออย่างนี้ เจ้านายทำมืออย่างนี้ อ่ะวาง
อย่าไปบีบนะลูกห้ามบีบนะ
อย่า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 จับอย่าจับแบมือแบมือธรรมดา
เออ
มันไม่กล้าลงถ้าอยู่ที่
ไม่แล้วก็แล้วก็เอามือนี้มาต่อไง เอามือต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเดิน
แบบเนี้ย
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนได้เอาเอาไปก่อนไปก่อนอ่า
เอาไปต่อที่มือน้องไง
แล้วก็มา อ่านั่นแหละนั่นแหละ อย่างนั้นแหละลูก ต่อต่อไว้ หนูลองมือไว้อย่างนี้ข้างล่าง อ่าให้มันเดินไปแล้ว แล้วหนูก็ไปต่อ เบาๆ ลูกเบาๆจะจับแรงลูก
อย่าอย่าอย่าจับมัน ต้องค่อยๆต่อมือไปแบบนี้อะโอ้ยมันเจ้านะ
เอาไปไหนเนี่ย
เร็วเร็วเอามาต่อแล้ว
ไปไหนเนี่ย
มือไหนก็ได้
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
อ่ะอยู่เฉยๆนะนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
นั่งเฉยๆนะ โอเค
ยังไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
ขออีกทีขออีกทีอ่ะอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเอานั่งเฉยๆก่อน
ยัง
หนูขี้ใส่หัวเลย ไข่ลง
เอามาทางนี้เอาไว้
สไลเดอร์เหรอเล่นเบาๆ
เจ็บเปล่า
เจ็บสิ หนูเจ็บเดี๋ยวหนูตัวเล็กมากเลย เอ้ยขำจริงเวลาหนูเจ็บเนี่ย
หนูเจ็บจังเลยเจ็บ.
มาเว้ยมาเว้ย